สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ เมื่อคืนฝนตกแรงมากเลย แต่ว่านอนหลับแบบไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ คือได้ยินเสียงลมพัดแรงมากเลย แต่ไม่รู้ว่าเป็นฝนไม่ได้ยินเสียงฝน ปรากฏว่าตื่นเช้ามาเห็นถนนเปียกถึงได้รู้ว่าฝนตก เช้านี้ 19 องศา 7:30ค่ะ ได้เวลาเอายายอาบน้ำละ ไม่กะเข้าป่ะ ปล่อยเขาออกไปอึไปฉี่ให้เรียบร้อย โอเค good girl ได้เวลาไปหามื้อเช้าอีกแล้ว อุ้ย ลมดูลม ลมแรงมาก เฮ้ย อร่อยเลยนะ coffee แต่เช้า
Coffee
วันนี้กินใกล้บ้านยายค่ะ มา Carl's Jr. เนาะ ดูสิบนเขาหิมะตก เดือนเมษานะ วันนี้ก็อากาศสบาย 19 องศาเซลเซียสค่ะ ข้างล่าง 19 ข้างบนคงจะ อู้ ต่างกันเยอะเนาะ
40ไม่ใช่
เนี่ย โอ้ยบนเขาสวยมาก หิมะกำลังตกเลย ซูมให้เห็นกันชัดๆพวกเราก็ยังใส่หน้ากากอยู่นะ คงจะเหมือนกับตัวตลกของพวกนี้เลยแหละ โอ้ยเย็นสบาย เย็นสบาย เย็นสบาย เอ้า เข้าตรงไหนเนี่ย เล่นอะไร <laughs> ต้นกระบองเพชร
ไม่ต้องใช้น้ำ
อ่าฮะ ไปไปไป
เอาน้ำอะไร
น้ำที่ไม่มีน้ำตาล เพลงดังมากเลย เอาว่า <laughs> อ๋อ เอาเบอร์ 37 ไม่รู้ว่าลุงออเดอร์อะไรมานะ เสียงเพลงก็โอ้โหดังมากเลย ฉีกถุงเลย อู้ hash brown
เอ้ย
แบบกลมๆ เล็กๆ อันนี้อร่อย
กินแบบโควิด มัน เว้ย
เสียงเพลงรบกวน อาหารเช้าแบบง่ายๆ แล้วก็ถูกด้วย 15 เหรียญ 47
อืม
ถาดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ก็ต้องใส่แบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเบคอน
Bacon egg
เห็นไหม น่า กินไหม
Bacon egg and cheese ฟันดีก็แบบนี้
กินแบบอนาถาจังเลยเนาะ ต้องใส่บนถุง ไอตัวข้างนอกขนมปังข้างนอกนี่มันเป็นบิสกิตนะคะ ค่อนข้างจะเค็มเนาะ พูดตามตรงนะ มากินที่ร้านเนี้ยไม่เคยหมดเลยเพราะว่าบิสกิตเค็มมากเลยกินไม่ได้ เมื่อกี้เลือกกินแต่เบคอนหมดเลย เนี่ยเค็มมากเลยบิสกิตเค็มจริงๆค่ะ ป้าก็เลยเลือกกินเบคอนหมด
กลับไปบ้านกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ่ะตัวเองทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหรอ
อือฮึ
ฮ่าฮ่า
เส้นหมี่
เก็บโต๊ะลุงเก็บโต๊ะ อาชีพเก่า <laughs> push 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 อุ้ยเย็น เย็นเย็นเย็น โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย